8,900 นะคะ มีใครจะมอบค่าแก้รอเพิ่มไหมคะ
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลาย คิดถึงเมื่อด
แก้รอ 500 ค่ะ
ู ข่าย
แพนด้าคนสวย ขอบคุณนะคะแม่โสภา 300 ค่ะ
สมัยขาสั้นคอซอ
ขอบคุณนะคะ
เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนม.2 อยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกลั่นน้องจดจดจ้องจ้อง ไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้
9,700 แล้วนะคะ แม่ดาวัน 300
ติดรอวิชาหัวใจ แค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ
ขอบคุณแม่ดาวันนะคะ
ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กัน
แกรอได้ 10,000 บาทแล้วนะแม่
สักหน่อย การดาเธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน
ตอนนี้มี 10,000 บาทถ้วนนะคะ
เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ
ของน้องโบมี700ของไรอันมี 10,000แล้วนะคะ
ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา
เดี๋ยวไปหา
ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดาเธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแก้รอ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะค่าแก้รอมี10,000 บาทนะคะ
ส่งโล เคชั่น มาให้กัน
เดี๋ยวหนูเอาไปมอบนะคะ
สักหน่อย การดา ยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบเธอ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านเลยนะฮะ ขอบคุณ